สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันธิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเรื่องราวของการสร้างสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับทั่วโลกนะครับให้ความสำคัญครับต่อการสร้างคนครับเพราะว่าการสร้างคนที่ดีสร้างคนที่มีคุณภาพคนดีนั้นจะช่วยทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นมีความมั่นคงครับโฟกัสมาที่ประเทศไทยนะครับเรามองที่ประเทศไทยครับว่าการที่จะมองไปในอนาคตว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความมั่นคงมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนนั้นในวันนี้แหละฮะเราจะต้องมีกระบวนการนะครับในการบ่มเพาะเยาวชนครับและการบ่มเพาะเยาวชนเราไม่ได้เน้นกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างคนเก่งเท่านั้นครับวันนี้คนที่จะเข้ามามีส่วนช่วยทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นเป็นประเทศที่มีความมั่นคงได้ต้องเป็นคนดีครับในกระบวนการต่างๆนะครับของการสร้างคนนั้นการนำคุณธรรมเข้าไปสู่โรงเรียนเข้าไปทำให้เด็กๆนั้นมีความคิดริเริ่มที่จะมีความเขาเรียกว่าเป็นการดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรมได้อย่างไรกันบ้างวันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณครูชัดชัยชูชิดครับคุณครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานีครับสวัสดีครับคุณครูครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ยังวัยรุ่นอยู่
<chuckles> ยังวัยรุ่นอยู่ครับยัง
<laughs> ดูเหมือนว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะได้เข้าใจกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะฮะอยากให้คุณครูสะท้อนก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเองเนี่ยด้วยเขาเรียกว่าอะไรฮะด้วยพฤติกรรมหรือว่า
อาใช่ครับ
ด้วยยุคสมัยของเขาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ
จากเด็กสมัยเนี้ยครับอย่างที่ท่านพิธีกรบอกเลยว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
Thailand 4.0 นะครับเนื่องด้วยของเทคโนโลยีต่างๆ
อืม ครับ
เด็กป .2 ป .1 ป .2 ครับเดี๋ยวนี้เล่นโทรศัพท์
อืม
แท็บเล็ตมีอุปกรณ์เทคโนโลยีและเข้าถึงสื่อต่างๆได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นสิ่งพวกเขาเหล่านี้ครับเขาก็จะไปตามวัยของเขาเขาอาจจะละเลยในส่วนของคุณธรรมจริยธรรมที่เขาจะประสบได้ในอนาคตของเขาได้
ครับ อืม มองง่ายๆเลยวินัย
ครับ ถูกต้องครับ
ความรับผิดชอบ
ใช่ครับ
ความพออะไรพวกนี้นี่จะห่างไกลไหม
ถูก ห่างไกลมากเขาอย่างมีโทรศัพท์เนี่ยอย่างเทคโนโลยีเนี่ยเล่นแต่เทคโนโลยีอย่างเดียวเลย
เออ ครับ
ใช่ครับสิ่งต่างๆเขาจะไม่ค่อยสนใจแล้วไม่ได้ค่อยไปโฟกัสแล้วโฟกัสอย่างที่เทคโนโลยีอย่างเดียวใช่ครับ
ครับ อืม คือเอาจริงๆเนี่ยเห็นใจคุณครูนะเพราะถ้าเกิดว่าอย่างในยุคสมัยของผมอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเด็กๆเนี่ยโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ก็ดุ
ครับผม
ออกจากบ้านมาเจอคุณครูคุณครูก็ดุอีกแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราโตมาด้วยไม้เรียวอะ
อาใช่ครับ
แต่ว่านั่นคือในยุคสมัยนั้นของเราแต่ในยุคสมัยนี้อย่างสิ่งที่คุณครูสะท้อนมาให้เห็นนะฮะ
ครับผม
มันยิ่งทำให้รู้สึกเลยว่าด้วยปัจจัยสภาพแวดล้อมด้วยตัวตนของเด็กๆเขาเนี่ย แล้ว ทางโรงเรียนเนี่ยมีวิธีการอย่างไรครับที่เราจะบ่มเพาะเรื่องคุณธรรมให้กับเขาเนี่ย
เนี่ยอันดับแรกเลยครับก็ต้องปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กเพราะว่าในส่วนตัวของคุณธรรมแล้วเนี่ยคุณธรรมมันก็คือสภาพคุณงามพื้นฐานความดีที่อยู่ในจิตใจของตัวคนอยู่แล้วซึ่งถ้ามีความคุณงามความดีที่อยู่ในจิตใจของตัวเนี่ย
ครับ อืมครับ อืม ครับ
มันก็จะส่งผลให้เกิดเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์นั่นที่เรียกว่าจริยธรรม
คุณครูกำลังจะบอกว่าทุกคนมีคุณธรรมแต่จะทำยังไงให้คุณธรรมนั้นสะท้อนออกมาได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มปลูกฝัง
อา ครับ
จากสถาบันอันดับแรกเลยถ้าสถาบันครอบครัวปลูกฝังไม่ได้ก็ต้องเป็นสถาบันการศึกษา
ครับ
นะครับก็ต้องมาเจอกับคุณครูนะครับคอยอบรมสั่งสอนนะครับเพราะฉะนั้นครับไม่ได้เจอกับคุณครูอย่างเดียว
อืม ครับ
เจอกับโรงเรียนเจอกับคณะผู้บริหารนะครับหน่วยงานต่างๆที่อยู่รอบตัวของเด็กครับเด็กก็ต้องมีคุณธรรมตลอดทุกสถานที่ที่เด็กอยู่อยู่แล้วครับ
อืม อืมก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดมาเจอเราไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ครับ
<laughs> ยังไงเดี๋ยวต้องมีเลยนะครับแล้วทำไงครับให้มันเป็นทั้งการปลูกฝังบ่มเพาะส่งเสริมเขาอย่างที่เขาจะมีความสุขได้กับวิธีการของเราเนี่ยครับ
<chuckles> ถูกต้องครับใช่ครับ อันดับแรกเลยครับมาอยู่โรงเรียนสถาบันการศึกษาก็ต้องให้ความรู้แก่เขาอันดับแรกเลยครับผู้บริหารแหละครับต้องเป็นตัวนำแน่นอนจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและโรงเรียนอีกครับโรงเรียนก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งจะต้องจัดบรรยากาศให้เอื้อเฟื้อต่อการที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของเขาได้
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับพอเรามีผู้บริหารให้ความร่วมมือแล้วนะครับทุกส่วนบุคลากรทางการศึกษาอื่นให้ความร่วมมือแล้วทีนี้เราก็จะมาเจาะกับตัวเด็กแล้ว
อืม อา
นะครับเราก็มีการบูรณาการ
ครับ ครับ
ในห้องเรียนกับรายวิชาต่างๆซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยบอกแล้วว่าเราจะต้องมีคุณลักษณะพื้นฐานอยู่8ประการก็คือความรักชาติศาสน์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงานและความเป็นไทยแล้วก็มีจิตสาธารณะเพราะฉะนั้น8ข้อนี้ครับเราต้องปลูกฝังไม่ว่าจะเป็นการบูรณาการในกิจกรรมต่างๆลูกเสืออย่างเงี้ยครับความมีระเบียบวินัยชุมนุมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ต่างๆครับพวกนี้เราก็สามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปในกิจกรรมพวกนี้ให้กับเด็กๆได้
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับยากไหมครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดจริงๆการประกาศสงครามเนาะมันจะมีสงครามชุดความคิดชุดความเชื่อกับชุดความรู้ที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยครับ
ครับ ถามว่ายากไหมมันต้องค่อยๆซึมซับ
ครับ
เขาต้องค่อยซึมซับกับเด็กไปเราต้องบางทีเนี่ยเราพูดกับเด็กไปอย่างเงี้ยสมมุติเราไปกดดันเขามากๆเนี่ยเขาก็จะ
อืม
Anti เลยเขาก็จะไม่รับเลยอื
อ ม
ย่างที่บอกว่าถ้าเจอครูสมัยก่อนกับครูสมัยเนี้ย
<laughs>
ใช่ไหมครับถ้าครูสมัยก่อนก็จะแบบไม่ได้แล้วถ้าเป็นเราเจอครูสมัยก่อนเราจะเดินหนีแล้วแต่ทีเนี้ยเด็กเจอครูสมัยแบบคุณครูรุ่นๆในปัจจุบันเด็กจะวิ่งเข้าหาแล้วครับนะครับมันก็จะเป็นการปลูกฝังให้เด็กไปในตัวด้วยทั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณครูด้วยครับต้องมี
ครับ อืม อืม แสดงว่าคุณครูเนี่ยจะต้องทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึง เราก็เข้าถึงเขาให้ได้แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าเขามีความไว้วางใจที่จะเข้าหาเราได้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับเราต้องทำให้เขาไว้วางใจเรา
อา ครับ
ไม่ทำให้เราแบ่งแยกเขาไม่ใช่ว่าเอ้ยเราคือครูเขาคือนักเรียนซึ่งในปัจจุบันนี้ครับเราต้องเป็นโค้ชให้เขาแล้ว
ครับ
เราต้องเป็นโค้ชให้เขาพอเราเป็นโค้ชให้เขาปุ๊บเด็กก็จะไว้ใจเรามากขึ้นก็จะเข้าหาเรามากยิ่งขึ้นเราก็จะสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมความมีระเบียบวินัยพวกนี้ได้ง่ายขึ้นครับ
อืม ครับ ครับกิจกรรมอะไรบ้างครับที่ต้องให้เขาทำ
ซึ่งกิจกรรมนะครับที่โรงเรียนตอนนี้ได้ทำที่ผมได้ดำเนินการก็คือคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน
อืม
ใช่ครับซึ่งกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียนนี้ทางโรงเรียนนะครับก็จะได้มีการวางกรอบแนวคิดเกี่ยวกับคุณธรรม5ประการจากทางที่ได้กำหนดไว้ก็คือความกตัญญูความพอเพียงความซื่อสัตย์สุจริตความ
ครับ อืม
รับผิดชอบแล้วก็อุดมการณ์คุณธรรมนะครับเราก็จะจัดให้เด็กเนี่ยอยู่ภายในกรอบคุณธรรม5กรอบนี้โดยผ่านกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียนเราก็จะให้แต่ละห้องเรียนเนี่ยคิดขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรกันดีภายในห้องอย่างเช่นปัญหาที่อยากแก้หรือความดีที่อยากทำของแต่ละห้องเรียน
มีวินัยเออ ครับ อืม ครับ อืม คือ ให้เกิดจากความคิดเขาเลยเกิดจากความรู้สึกเขาเลยอา
ของเด็กใช่ครับถูกต้องเกิดจากความคิดของเด็กมาเลยเด็กก็จะดูอยู่แล้วว่าเฮ้ยครูเราอยากแก้ปัญหาสิ่งนี้เราต้องทำยังไงดี
ครับ เออ ส่วนใหญ่เขามองเห็นอะไรเป็นปัญหาครับ
ส่วนใหญ่ที่มองเห็นก็คือของความมีระเบียบวินัย
อืม
ในโรงเรียน
เขาก็รู้ตัวเอง <laughs> ครับ
ใช่เขาก็รู้ตัวเองนะครับเขารู้ตัวเองนะครับแต่คือเขายังจับจุดไม่ได้นั่นเองว่าเขาจะต้องทำอย่างไร
เออ ครับ
นอกจากที่ครูมายืนชี้อ้าวนั้นผมยาวไปตัดผมเดี๋ยวนี้ถุงเท้าผิดระเบียบถอดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นวิธีบอกว่าใส่ถุงเท้ามาถูกไหมถูกระเบียบหรือเปล่าเป็นการบอกเขาก่อนให้เขาเฮ้ยเราใส่ผิดนี่หว่าเนี่ยถ้านักเรียนไม่มัดผมเดินไปเจอคุณครูด้านหน้าอีกคุณครูด้านหน้าก็ต้องให้มัดอีกก็ถามเราอีกจากที่เราจะตอบคำถามเดียวว่าทำไมไม่มัดผมแล้วเราก็มัดให้เรียบร้อยเด็กก็ต้องเดินไปอีกท่านนักเรียนไม่มัดก็จะเจอครูอีกหลายท่านเขาก็ต้องตอบคำถามหลายรอบทีนี้เขาก็จะคิดอยู่แล้วว่าโอ๊ยทำให้เสร็จตั้งแต่จุดนี้เลยดีกว่านะครับมันก็เกิดเป็นพื้นฐานคุณธรรมเขาอยู่แล้ว
เออ ครับ อืมครับ อืม อืมๆ อืม เออ ครับ อืม ตั้งแต่เบื้องต้นเลย คือหนึ่งเนี่ยคือจะมีคำคำหนึ่งครับคุณผู้ชมก็คือว่าต้องทำ บางทีเนี่ยไอ้คำว่าต้องทำเนี่ยมันทำให้มันเหมือนกับว่าเราไม่อยากทำหรอกแต่มันโดนบังคับที่ต้องทำแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยกระบวนการด้วยกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าทำเหอะ
บังคับ อา
แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วย
ใช่ครับนั่นแหละครับ
เออ
ใช่ครับมันก็คือเหมือนจะเกิดกับการซึมซาบแล้วก็ปลูกฝังแล้วก็ปฏิบัติโดยธรรมชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณธรรมน่ะก็จะเป็นการเพิ่มคุณลักษณะที่พึงประสงค์ขึ้นและก็ลดพฤติกรรมที่ไม่ดีลงไป
ครับ อืม ครับ แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยคุณครูก็สามารถที่จะตอกย้ำกับสังคมได้เลยครับว่าต่อให้เด็กๆเนี่ยจะไม่ชอบในหลากหลายสิ่งที่เรามองกันว่าเป็นกรอบเป็นกฎเป็นระเบียบอะไรก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหาวิธีการในการส่งเสริมหรือว่าปลูกฝังเขาได้โดยเขามีความสุขด้วยเนี่ยเขาก็ทำได้
โดยอัตโนมัติ ครับ ใช่ครับ
เออ
ถูกต้องมันก็จะซึมซาบโดยอัตโนมัติ automatic ของเขาไปเลยแค่เขาอาจจะไม่ได้
ครับ
บอกเขานะเฮ้ยเพราะว่าเราทำกิจกรรมนี้นะเรามีคุณธรรมแบบนี้ในตัวของเราเองคือถ้าเขาเข้าไปอยู่ในสังคมที่สูงไปแล้วเนี่ยด้วยวุฒิภาวะเองด้วยอะไรของเขาเองเนี่ยเขาก็จะปรับตัวได้อัตโนมัติเลยเพราะว่าเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ อะอย่างเราเห็นแล้วว่าในเรื่องของความเป็นคุณธรรมเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในพฤติกรรมต่างๆนะครับมีระเบียบมากยิ่งขึ้นมีวินัยมีความซื่อสัตย์สุจริตรู้เข้าถึงกับคำว่าพอเพียงแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเขาสัมผัสได้ถึงว่าเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยต้องมีความกตัญญูรู้คุณ
นั่นแหละ ถูกต้องครับ
สิ่งเหล่านี้ครับมันช่วยอะไรกับเรื่องของการเรียนให้กับเขาได้บ้างครับ
อันดับแรกเลยช่วยลดภาระของครูผู้สอนแน่นอน
อืม
ถ้าเด็กมีคุณธรรมขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
จะไม่มีปัญหาต่อครูผู้สอนจะไม่เป็นปัญหาต่อสังคมเลยเพราะว่าเด็กเขารู้วิธีกระบวนการจัดการความคิดของตัวเองแล้ว
คือเอาง่ายๆเลยคุณครูเหนื่อยน้อยลง
ถูกต้องครับ
นะครับเข้าถึงห้องปุ๊บเนี่ยเราก็สอนได้เลยเด็กๆเขาก็มีเกิดกระบวนการในความคิดในการเรียนรู้และเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่เขาพร้อมแล้วพอครูเข้าไปปุ๊บเขาพร้อมแล้วที่
อา ครับ
ครูคนนี้วิชาคณิตเขาก็เตรียมพร้อมที่จะรับ สิ่งต่างๆที่คุณครูที่จะมอบให้แล้วนะครับก็เป็นการช่วยลดภาระของคุณครูเพราะว่าเด็กรู้หนึ่งเด็กรู้หน้าที่ของตนเอง
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเด็กมีความรับผิดชอบนะครับเด็กรู้ว่าจะต้องทำอะไรในสถานการณ์เวลาไหนอะไรยังไง
อืม ครับอันนี้เกิดขึ้นกับตัวครูแล้วคราวนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงกับเด็กๆเขาทำให้เขามีสมาธิมากขึ้นไหมทำให้เขาเรียนหนังสือดีขึ้นไหม
เนี่ยครับ ใช่ครับ จากที่เห็นครับพฤติกรรมของเด็กเนี่ยก็จะ
ครับ
มีพฤติกรรมที่ดีเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของผลการเรียนเด็กตั้งใจเรียนครูตั้งใจสอนทั้งครูทั้งเด็กได้ทั้งสอง
อืม อืม ครับ
ผลการเรียนของเด็กดีขึ้นนะครับปัญหาต่างๆที่ตามมาเช่นทะเลาะวิวาทเอย
อืม
ยาเสพติดเอยเนี่ยก็จะหมดแล้วก็ลดไปเลย
ครับ อืม
ค่อยๆมันอาจจะไม่ได้หมดไปเลยครับมันค่อยๆที่จะหายไปเรื่อยๆพฤติกรรมที่จะไม่ดีเนี่ยก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ครับ คือจริงๆเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกในสิ่งที่เด็กๆหรือเยาวชนเนี่ยในบางกลุ่มแล้วกันเนาะเรายกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมว่าในบางกลุ่มสังคมไทยเนี่ยอาจจะมีความคิดอะไรที่ผิดๆเพราะว่าได้ชุดข้อมูลผิดๆมาก็ทำให้เขาคิดแบบนั้นอย่างเช่น
ๆครับผม
ทำไมจะต้องไว้ผมทรงนี้ทำไมจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยทำไมจะต้องอยู่ในกฎระเบียบทำไมจะต้องอยู่ในเรื่องของกฎข้อบังคับต่างๆเนี่ยแต่สิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยในสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำให้เขานั้นเรียนเก่งได้ก็จริง
ครับ
แต่มันจะช่วยฝึกฝนและทำให้เขามีโอกาสในการที่จะมีสติปัญญาที่ดีขึ้นมาได้
ใช่ครับถูกต้องเลย
อา ครับ แล้วสิ่งที่เราได้เห็นนะครับพอสะท้อนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันข้อหนึ่งเลยครับก็คือเรื่องของความเป็นจิตอาสาเนี่ยที่พอพวกเขาได้มีระเบียบมีวินัยได้เข้าใจแล้วเนี่ยความเป็นจิตอาสาของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ในเรื่องของจิตอาสานะครับอย่างเช่นโรงเรียนก็มีการรณรงค์นะครับไม่ถึงการรณรงค์สิเป็นการขอความร่วมมือ
ครับ
นะครับตอนแรกเป็นขอความร่วมมือก็จะมีจิตอาสาแค่บางกลุ่ม
อืม
นะครับพอโรงเรียนทำจิตอาสาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะไม่มีแค่บางกลุ่มแล้วก็จะเป็น
ครับ
ระดับชั้นเป็นทั้งหมดไปเรื่อยๆอย่างเช่นออกไปทำงานนอกสถานที่แต่ก่อนต้องบังคับเลยเด็กคนนี้ต้องไปชี้เลยตรงนี้ต้องไปแต่เนี้ยเราแค่บอกว่าขอนักเรียนไปช่วยงานวัดซิไปช่วยกันยกโต๊ะ
อ้อ ครับ อืม อืม
อะไรพวกนี้นักเรียนก็จะแบบกรูเข้ามาแล้วก็ไปเลย
แสดงว่าการสร้างต้นแบบที่ดีทำให้เด็กๆนั้นเขาได้เอาอย่าง
อย่างเงี้ย
แล้วก็สมัครใจในการที่จะไปด้วย
ใช่ ถูกต้องไม่ต้องบังคับเขาก็ไปได้
อืมครับ
ใช่ครับมันก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราทำอะไรที่แบบโดนบังคับอะเราจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ไม่ดี
ครับ
ใช่ไหมครับอันเนี้ยเขาเต็มใจทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผลสำเร็จที่ออกมามันก็จะเป็นผลสำเร็จที่ดี complete อย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วพวกเขาเนี่ยคือเราเห็นแล้วเนี่ยว่าเราไม่ได้ไปปิดกั้นความคิดของพวกเขาคือไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นความต้องการของเขาที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเขาเองหรือพัฒนาสังคมภายในโรงเรียนเนี่ยก็คือได้มาจากตัวเขาแล้วหลังจากนี้แล้วเนี่ยเขามีการเสนอแนะอะไรไหมว่าคุณครูขอแบบนี้อีกหน่อยสิขอทำแบบนี้อะไรครับ
ก็มีเหมือนกันครับหลังจากที่เราดำเนินกิจกรรมเนี่ยเสร็จในทุกๆปีการศึกษาเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกันแล้ว
ครับ อืม
เราก็จะมีการประชุมกันเพื่อ เด็กเสนอว่าเอ้ยเราจะทำยังไงต่อเราจะทำอย่างนู้นต่อก็จะมีเด็กที่แบบว่าอยากช่วยเหลือโรงเรียนเครือข่าย
ครับ อืม
นะครับอยากจะออกไปใช่ครับทางโรงเรียนก็มีโรงเรียนเครือข่ายซึ่งโรงเรียนเครือข่ายจะเป็นโรงเรียนประถม
โอ้โฮ ครับ
ขนาดเล็กที่อยู่ในบริเวณรอบๆของโรงเรียนนะครับเด็กก็มาเสนอความ ครูผมอยากจะไปเล่นดนตรี
อืม
เปิดหมวกโฟล์กซองเพื่อที่จะ นำเงินมาให้น้องๆช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับเราก็มีการประสานเรามีหน้าที่คอยประสานกับสถานที่ต่างๆแล้วก็ให้เด็กไปทำกิจกรรมตามตลาดนัดเอยตาม
ครับ อืม
สถานที่หรือองค์กรหน่วยงานต่างๆอบตอะไรงานวันเด็กอย่างเงี้ยครับเขาก็เสนอตัวออกไปแบบจัดกิจกรรมให้กับน้องๆเอง
แสดงว่าวันนี้เนี่ยในการให้วิชาความรู้ในเรื่องของศาสตร์วิชาความรู้นั้นไม่เพียงพอที่เราจะต้องมาส่งเสริมเรื่องของคุณธรรมเรื่องของอะไรที่ทำให้ตัวเด็กนั้นเขาเข้มแข็งขึ้นมาได้
อย่างเงี้ย ใช่ครับในเรื่องของทักษะชีวิตเนี่ยเป็นอันดับแรกเลย
ครับ
พอถ้าเด็กมีทักษะชีวิตแล้วเนี่ยเด็กก็จะรู้แล้วว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเขาก็จะมี
อืม
mindset ของเขาแล้วเขาก็จะมี
อืม
mindset ของเขาว่าสิ่งที่เขาทำได้และทำได้ดีเขาก็จะทำอย่างเงี้ยครับ
ครับ คือพูดกันง่ายๆแหละครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่รอว่าวันหนึ่งเราจะเรียนจบขึ้นมานะจะไปต่อปริญญาตรีแล้วก็ไปทำงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นนะภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยก็เห็นเลยว่าเรามีการทำโครงงานหรือว่าอะไรที่เหมือนฝึกอาชีพด้วย
อาใช่ครับใช่ครับ
ก็คือสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมลงไปในวิชาชีพต่างๆได้เลย
ถูกต้องครับในเรื่องของโรงเรียนก็จะมีการฝึกวิชาชีพในเรื่องของการค้าขายด้วยการทำเบเกอรีนะครับพวกเนี้ยใช้วัตถุดิบอะไร
ครับ อืม
ทำอะไรก็ขายออกไปอย่างแบบซื่อสัตย์สุจริตอย่างอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ อืม
ก็จะมีการทำโครงงานการประกอบอาชีพค้าขายด้วย
ต้องใช้เวลานานไหมครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงจริงๆแล้วจากจุดเริ่มต้นเลยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
นะครับ ถ้าจริงๆไม่นานหรอกครับถ้าทุกหน่วยงานผู้บริหาร
ครับ อืม
โรงเรียน
นโยบายมาแล้ว
ใช่นโยบายมาร่วมกันผู้อำนวยการลุยผู้บริหารลุย
แต่ผู้บริหารนี่สำคัญมาก ครับ เออ ครับ
คุณครูลุย
ครับ
นะครับไม่ยากไม่นานครับ
อืม ก็จะไม่เกิดภาพเหตุการณ์เนาะ
ถูกต้
ที่เราเห็นอยู่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยเราเห็นเลยว่ามีเยาวชนบางกลุ่มเนี่ยแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมองไปเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวผู้บริหารด้วยนะครับที่เราจะวางแนวทางยังไง
ใช่ ใช่ครับถ้าผู้ ทีนี้ก็คือเขาก็จะผู้บริหารเนี่ยครับเราต้องเข้าไปคุยอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
เราต้องเข้าไปคุยอย่างผู้บริหารทุกสถานศึกษาเนี่ยเขาก็จะรับนโยบายมาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอยู่ที่ผู้บริหารจะสานต่อหาคุณครูผู้รับผิดชอบคุณครูผู้รับผิดชอบเล่นด้วยไหมถ้าคุณครูผู้รับผิดชอบไม่เล่นด้วยมันก็จะไม่เกิดอะไร
อืม
เนี่ยครับเราก็ต้องให้ความร่วมมือทุกๆทางไม่ใช่แค่โรงเรียนอย่างเดียวหน่วยงานองค์กรภายนอกรอบๆบริเวณโรงเรียนอย่างเงี้ยถ้าเขาให้ความร่วมมือเราด้วยก็จะประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ครับ ก็แสดงว่ากันง่ายๆเลยในการที่จะปลูกฝังคุณธรรมให้กับเยาวชนเนี่ยคือทุกภาคส่วนเลยนะครับทั้งภายในสถาบันการศึกษาทั้งภายนอกสิ่งแวดล้อมรอบนอกเนี่ยต้องให้ความร่วมมือร่วมใจกันก็เอาสะท้อนออกมาง่ายๆนะฮะก็คือเราเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมแล้วก็ทำให้เด็กที่ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้กับเราเนี่ยเขาได้ซึมซับกับสิ่งเหล่านี้ไปนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะบอกจริงๆเนี่ยอาจจะมีอาจารย์หรือคุณครูบางโรงเรียนดูอยู่แบบอยากขอแนวทางจังเลยอยากให้แนะนำสักนิดนึงครับ
ถูกต้องครับใช่ ถูกต้อง ครับผม ก็นะครับแนะนำแนวทางนะครับในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมคุณธรรมนะครับก็สามารถติดตามตอนนี้นะครับทุกโรงเรียนหรือทุกหน่วยงานนะครับก็มีการแนะนำนะครับเยอะมากมายในสื่อ
ครับ
YouTube หรือในเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมได้เลยเพราะไม่ยากครับถ้าลงมือทำอย่างที่ว่า
อืม
คุณธรรมคุณทำได้อยู่แล้วครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นกระบวนการนะครับที่วันนี้เนี่ยเราโทษใครไม่ได้ครับต้องมองดูที่ตัวผู้ใหญ่เนี่ยแหละฮะว่าเราได้มีการปฏิบัติอย่างไรกันบ้างนะครับบางอย่างครับบางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่าการเอาใจเด็กๆเขานั้นก็จะช่วยตัดปัญหาต่างๆไปได้แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าการเอาใจอาจจะไม่ใช่หนทางออกที่ดีครับอย่าให้ลูกกวาดที่มีการเคลือบยาพิษให้กับเด็กๆครับเพราะว่าการส่งเสริมคุณธรรมต่างๆนะครับหรือว่าการที่เราจะฝึกฝนให้กับเขานั้นมีความพอเพียงมีวินัยมีความสุจริตมีความเป็นจิตอาสาแล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณนั้นเชื่อได้แน่ครับว่าจะทำให้เด็กคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีความพร้อมในเรื่องคุณธรรมต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีแล้วก็มีคุณภาพต่อสังคมไทยครับวันนี้ขอบคุณคุณครูเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาแชร์ข้อมูลครับขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับเราครับ
ช่วยเหลือประชาชน
อันไหนเป็นมีข้อติดขัดในเชิงระเบียบ
ปฏิรูประบบราชการให้ประชาชนพึงพอใจ
ด้วยกลไกรัฐสภา
กรรมาธิการเราเองเนี่ยได้ลงในพื้นที่
การบูรณาการให้เกิดองค์รวมและมีเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยจะทำให้การช่วยเหลือจากภาครัฐไปได้ครบทุกกลุ่ม
กับภารกิจการทำงานของคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการทุกวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
ผีอำมีจริงหรือร้อนจนทำให้ตับแตกได้จริงหรือทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆรอบตัวหรือเรื่องไกลตัวแค่ไหนเราพร้อมไขข้อสงสัยให้ทุกคำตอบโดยเหล่านักวิชาการคุณหมอและกูรูรอบด้านอยากรู้เรื่องไหนสงสัยไหมเล่าเรามีทุกคำตอบติดตามได้ทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาและวันเสาร์อาทิตย์เวลา 17:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 ครับ
คุณผู้ชมครับเราอาจจะเคยพูดคุยกันหรือว่าเคยมีความคิดนะครับว่าในหน้าที่ต่างๆเนี่ยของการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลเอง หน้าที่ของทางนายกรัฐมนตรีเอง หน้าที่ของราชการเองครับแต่ว่าใครหลายคนอาจจะลืมมองไปครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยอยู่อีกหนึ่งหน้าที่หนึ่งของประชาชนทุกๆคนครับวันนี้เองนะครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆ นั้น เราต้องหวงแหนกันเอาไว้ แล้วก็มีการนำมาใช้ แล้วก็ต้องรู้จักใช้อย่างรู้คุณค่าครับ รวมไปถึงนะครับใช้คุ้มค่าแล้วเนี่ยต้องมองไปถึงเรื่องของหลักความยั่งยืนด้วยว่าเราจะอนุรักษ์สิ่งต่างๆ เหล่านี้ไว้ให้เกิดความยั่งยืนไปสู่อนาคตได้อย่างไรกันบ้างครับวันนี้ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ครับไปติดตามชมกันเลยครับ
ผมนี่ขี่คอพ่อลงเรือตั้งแต่เล็กๆผมยังไม่ได้เข้าโรงเรียนตอนนั้นทรัพยากรก็เยอะมาก
เมื่อก่อนนี้นะอวนที่บ้านพ่อมีอวนเขียวอยู่อย่างเดียวแล้วก็มีอยู่แค่4 ตัว
อวนเอ็นเนี่ยมันมาจากคนในชุมชนเราทางชะอำเนี่ยนะเขาใช้อวนเอ็นกันหมดแล้วมีว่าเราใช้อวนเขียวอยู่เขาได้ปลาเยอะจะตายก็ทดลองเอามาใช้ เรือเพิ่มขึ้นกลายเป็นเรือ 40-50 ลำเครื่องมือตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มมาใช้อวนเอ็นทั้งหมดพอปลาไอ้2 เซนเก้าที่มันจับเนี่ยมันน้อยเราทำไงแล้วปลาน้อยเราเห็นไอ้ปลาตัวเล็กๆที่มันไม่ติดอวนเรามันลอดอวนไปเราก็ไปลดตาอวนลงอีกก็ต้องทำนี่ทำกันหมดทั้งอ่าวเลยทำกัน10 กว่าลำจับที่บ้านหมดข้ามไปอ่าวประจวบหมดที่สุดท้ายเลยไปเป็นชุมพรแล้วครับ10 กว่าลำครับก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าไม่ให้เราวางลูกปลาทูตอนนั้นไปเช่าบ้านเขาอยู่เขาเริ่มมาบอกว่าถ้ายังคืนวางลูกปลาทูจะไม่ให้เช่าบ้านแล้วนะไม่ให้อยู่นะสุดท้ายแล้วเราก็ทนแรงเสียดทานไม่ไหวเพราะว่ามานั่งคุยกันว่าอยู่ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องกลับบ้าน จนพี่เปียกก็มาชวนเราว่าเฮ้ยที่บางไร่เขามีการรวมกลุ่มกันก็ไปรวมไปเป็นสมาชิกของเขาไปลงรายชื่อประชุมอะไรเขาก็เลยได้ชื่อกลุ่มประมงเล็กอ่าวขั้นกระไดทุกคนในหมู่บ้านร่วมด้วยช่วยกันหมดพี่ตุ๊กก็บอกว่ามันน่าจะเป็นไอ้อวนตาทีที่พวกพี่ใช้นะเพราะว่าพวกพี่มันไปตัดตอนพันธุ์ปลาหมดปลามันไม่ได้เกิดไม่ได้ขยายพันธุ์พี่ตุ๊กก็เลยว่าพวกพี่ลองยึดไอ้อวนตาทีนี่ดูไหมดูว่าดูที่ปลาจะกลับมาไหมก็ยึดอวนตาทีปรากฏว่าปลาก็ยังไม่มาพี่ตุ๊กก็เลยว่ามันต้องมีเรื่องงานอนุรักษ์เข้ามาช่วยด้วย สังกอเนี่ยมันได้ผลเพราะว่าตอนที่สมัยที่เขาไปออกเรือใหญ่นะก็ไปทำไอ้อวนสังเนี่ยทำไว้เพื่อล่อปลาให้ปลาเข้ามานี่เราก็ทดลองทำสังกันเริ่มทำสังเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าพอเราเห็นลูกปลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วมันได้ผลปลามันกลับมานะเราทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยใครจะมาจับลูกปลาบ้านเราไม่ได้นะถ้าจับลูกปลานี่มีปัญหากันแล้วเริ่มห่วงเราต้องปกป้องลูกปลานะถ้าเราไม่ปกป้องไอ้สิ่งที่เราทำมามันก็เปล่าประโยชน์แต่ถ้าเราไปจับมันซะเองเท่ากับเราทำมันเพื่อตัวเองทุกอย่างมันก็จบมันก็กลับไปเหมือนเดิมอีก เมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนมันไม่มีเรื่องงานอนุรักษ์แต่ในนี้เราใช้รัฐธรรมนูญเราสิทธิชุมชนย่อมมีสิทธิ์ดูแลปกป้องหน้าบ้านตัวเอง ผมเคยพูดกันเสมอว่าไม่น่าเชื่อนะว่าเราจากคนเห็นแก่ตัวนะคนที่กอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างในทะเลเอาหมดคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องงานส่วนรวมไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองมาสู่จุดนี้ได้
นี่คือบ้านของเรา และความชอบธรรมคือเราทำให้มันส่งต่อถึงมือลูกมือหลาน ให้พี่น้องทุกคนที่ไม่มีโอกาสได้มีโอกาสได้ทัดเทียมกัน ได้ใช้ทรัพยากรเหมือนที่ผมได้ใช้มา แล้วผมมีจุดบอดของผมคือโอกาสที่ผมเคยพลาดมา ผมเอาโอกาสที่พลาดแล้วมาแก้ไขมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เป็นโอกาสที่ดีๆให้กับลูกกับหลานให้กับชุมชนได้สานต่อ
ทะเล
ต้องทำให้เหมือนลูกหลาน
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินไม่ต้องใส่ปุ๋ยถ้าเราไม่ใส่ใจพัง
เรื่องราวการเป็นจิตอาสานะครับในการพิทักษ์ครับเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของกลุ่มประมงอ่าวขั้นกระไดนี้นะครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งครับที่พลังความรักความสามัคคีนั้นทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นหมดไปได้ครับและสิ่งสำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของจิตสำนึกครับที่วันนี้นั้นเราได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของเรานั้นมาใช้ในการดำรงชีวิตแล้วอย่าลืมครับว่าจะต้องช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ต้องมีการอนุรักษ์ไว้นะครับให้เกิดความยั่งยืนครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นครับว่าเนี่ยแหละถือได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีครับเป็นคุณธรรมข้อหนึ่งที่คนในสังคมไทยนั้นต้องร่วมมือร่วมใจและ มีการปฏิบัติพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ออกมาสู่สังคมด้วยนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้มีอยู่มากมายครับในแอปพลิเคชันของมรทัศน์ครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้มีการถอดรหัสคุณธรรมในหลากหลายพื้นที่นะครับในชุมชนต่างๆครับที่เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานวิชาการนะครับหรือว่าหลักการของคุณธรรมเนี่ยที่จะทำให้สังคมไทยครับได้มีแนวทางนะครับในการนำไปใช้ในการนำไปปรับใช้ครับมีตัวอย่างดีๆมีกิจกรรมต่างๆอย่างมากมายครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการตอบข้อสงสัยของแต่ละหลายคนนะครับว่าเอ้ยเราจะสามารถที่จะนำคุณธรรมต่างๆเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงหรือเปล่านะครับมีตัวอย่างดีๆอยู่มากมายครับในแอปพลิเคชันมรทัศน์ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทางทีมงานนั้นต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับและขอลาไปก่อนสวัสดีครับ